ของเรา
เออแดดกอกดของเรา ไหน นี่กอเอ๋ย
กอไก่
ขอ
ไข่ไหมเรา คอขวาของเรา คอควายของนา คอของทิ้งขังคอละกังฟันฟ้า ฮันวูไดกะ เชอใจดี ชอสิ่งดีดัก
เอ้ย แด่
ชอสังลิงนี ชอชอลามที
เอ้ย
ชาแค่เส กุงกัน
เอ้ยมันเริ่มเหน่อแล้วอ่ะ
ก็ยิงสอบผ้า
เอ้ย
ดอสดาสวมพัน
เอ้ย
ดอดดาคุณหัน
เอ้ย
ทอแทงขมาลองขมันทอนาเก้า
เอ้ย
ชาวดิงยัง
เอ้ย
โนเน่ไหนมอง โตเด็กนอนนี่มัน
เอ้ย
โอ้ดาวนางดง
เอ้ย
เขาชงแบกคัน
เอ้ย
เขาทานอดทน
เอ้ย
เขาทงเขานิยม
เอ้ย
เขาหนูฟ้าไฟ
เอ้ย
เออว่าไม่ชาชา
เอ้ย
ยังยังดัง
ปลาไงลูกนี่ปอปลาตากลม
ยังดัง
ปอปลาตากลม
เฮ
ปอ
ดัส
บอใบไม้
ทับถม
ปอ
บานันดัง
กลม <laughs> ปอปลาตากลม
อมพอเพ่ง
ปอพึ่ง พอ
พอเพ่งทำนัง พอฟันยาเจียง
พอผาน <laughs> พอฝาทนทาน
ฟันสูทาน
ครับอันนี้
พอแทงรังดัง
เฮ้ย
พอฟันยาเจียง
เย้
พอเผาเดินใบ
เอ้ย
พอมาคิดคัก
เอ้ย
พอละเขียวใหญ่
เย้
พอลิงได้เรา
<laughs> รอเรือพายไปลูก
เลีย